สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนจ้ามื้อนี้สบายกับพามาเขาป่าพี่น้องอันนี้จากหนาหน้าพี่น้องมาขุดจิหล่อเฮาก็มีอาวุธของเฮาคือเสียมนะพี่น้องเนาะเข้ามากับคุณยายพอได้กินเที่ยงพี่น้องเออพอได้กินแรงว่าพิษระบาดเลย ไปพี่น้อง มาหาควายจิหล่อมาลุ้นกันว่าจะได้กี่โตนะพี่น้องขุดแล้วเฮาก็สิออกไปหาอัน
นับเอาสิ
เออนับเอาพี่น้อง
นับประตูมันจะได้เท่าไหร่
ออกไปหาอันเกี่ยวเขา ก็เจ้าว่าเฮ็ดปวกออกแกไปหาเด้
โอ้ย
จักว่าเฮ็ดออกเนาะ เอาเด้อเจ้าตัวน่ะ โอ้ย น้ำก็ได้ ปีนี้บ่ได้กินเฮ็ดปวกโอ้ได้กินแต่มื้อนั้น
หลอนไปใช้เบิด
อ่ะ
เห็นแล้วค่ะผู้บอกเห็น
ใช่ว่ามันหลายสินะ
ไปแบบไหน
หืม ป้าดโถยุงพี่น้องเอ้ย พี่น่ะยายจะบุจะเบาะอยู่ ไปพี่น้อง คุณแม่กำลังขุดอยู่ ควายจิหล่อหลายๆแม่ทั้งเทิงนะ มันอ่อน
ได้สี่ตัว สี่ตัวพี่น้องเอ้ย พุดกระแยกกระแยกกันเลย ไอ้น่ะวัดเท่านั้น
เต้หูมันแฮน บ่แม่นบ่นะ
โอ้โหจัง
นะควายนี่ อืม
จับขี่แตกเลย
นะตัวพี่น้องควายนี่ ปาดตัว นี่พี่น้อง โอ้ยโตจิหล่อจิแหล่นี่ นี่แต่ก้นด่าง ยายจับกล้องให้ คุดจะกวยช่องควาย จับบางกล้องเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งนิ้วมันเด้อ เบิ่งนิ้วมือเด้อ ตัวเดียวพี่น้อง
ยุ่งกับพ่อยุ่งพี่น้องเอ้ยเข้าป่า
ยุ่งไร ตัวผู้ค่ะโอ้ยุงกัดแก้ม มาคุดผับบริกินพี่น้อง น้องมาลูกหาแต่ทางไป เอาจะได้จะได้บันกล้วยมีบ่
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่ควายมัน
ปุ๊กล้วยแล้วพี่
เป็นเรื่องยักษ์คนนะ ไปไป อืมอืมยุงกับพ่อยุง
ใส่กล้อง ไม่เห็นบ่เนี่ย
โอ้เจ็บแต่แต่พี่น้องเอ้ยเออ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 โอ้ตา ล้มมันกับบริยานล้มเด้อ
ว้าย
อืมอืม
ครูแม่ไปยืนอยู่ตรงไหน
พี่น้องเอ้ยบังกือ หลายหลาย
เก่งนั่นตัวนะ
ยุงก็หลาย
รถไฟพี่น้องรถไฟ รถไฟทางด่วน
โอ้ยโอ้ย เอาไปแล้วเนี่ยปกหน้าปกตาให้ลูกเอามาให้ลืม
ลืมแล้วว่าแล้วสิเอายังหนอ วะ โอ้ยจิรอนะ
ตัวน้อยๆนั่นติ
อยู่ทางในน่ะไร
เล่นเขาหากินซะก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิไปเกี่ยวเขา
เดี๋ยวนะอะไร
พอได้ป่นได้แจว
ปุกตากล้วยแล้วแม่
บ่หลายก็พอได้ป่น บ่เอาหลายดอกเก้าโตสิบโต ป่นใส่น้ำจ้ำ
ใช่ละหูมัน
อืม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 ถ้ากระดอกกระเดียแต่ยุง ฉันข้ามมาในเขายังบ่ได้แล้วนี่
ใช้ยายหูมัน
แต่ซ้ำนี่ก็ยังพอแห้งนะ
บ่แม่นปะจัก
ไฟกระดอกบักใหญ่นะ
อืมบ่แม่น แม่งอันน่ะเขามาอยู่ ตัวใดนะบัด
ตัวนี้ได้เป็นอะไร มันออกบ่ ออกเนาะ เอื่อยมาล่ะ
ว่าลงแล้ว หาเอ้ย
ค่ำแล้วเตรียมลง <coughs> ท่านพ่อหอชิปโตซะ
คุณมาคุยมันบ่เข้ามาเลย
พ่อบ่
พี่ยายพี่ เอามันเอาออกบ่ คุยนะ เวลาขยะเอาพี่น้องเอ้ย
ครับแล้วบ่
ยังดอกมันมาเคิมอีซู โอ้
จับมือเต็มอยู่กำอยู่
จับมือตากล้องเฮาพี่น้องเอ้ยยุงกะ ขำมายังมาแรงแห่ง หลายและยุง ตอนเฮาบ่เข้ามามันก็บ่ได้แดดเด้ เออเฮาตอนเฮาบ่ได้เข้ามามันก็ แดดบ่เข้ามาแล้วบ่โฮม อะไรก็ มันคือมีแต่ตัวผู้บ่
ตัวแม่เบิดแล้วบ่จัก
เหี้ยตัวผู้พี่น้องยุงก็หลายๆ
เบิ่งเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ตัวน้อยอย่าให้ตัวน้อย
ตัว จิหล่อจิหลีดพี่น้อง โอ้ยนั่น
อืมบินมาจับมือแล้ว
ฮะ
โอ้จับแก้มแล้วบ่บัดนี้
หอมแก้ม
อื้อหือ
หอมแก้ม
ยุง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 
นี่นี่นี่ต้ม คุดพี่น้องเด้อ โอ้ นี่นะ
ปิ้นความปิ้นง่าย จะยุงกินแบบนี้ โอ้ย อืมล้มมาแน่บ่ไหวละยุงนี่
ลุ่มกับมันย่านพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ตัวแม่พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ย ก้น ก้นมันพี่น้อง ป๊าดโถ คันว่าตัวแม่ก็ได้ ขาปัดสันๆ นี่พี่น้อง จิหล่อ โอ้ยพี่น้องได้ ตาสะอ่อนพี่น้องเลย ตาสะอ่อนจิหล่อมึงแน่ก้นมันนั่น นี่
มันไข่งาม
โอ้โอ้ตายตายตายออก สะอ่อนพี่น้อง
แล้วก็ ผักบ่
ไปพี่น้องไปให้คุณยายไปขุดแบบนี้เราอยากขุดเลย ถือเอายงแยงได้ยาย ผู้ย่างกันไปหันกันลายอยู่ควายนะย่างกันนะ
ไหน
นั่นเด้ย่างไปเทิงนะผู้
ทำไมไปถึงเที่ยวเอาบ่
ทางนี้นะ อืมก็มาเคาะนะไป
ออกมาถึงเที่ยวมาบ่
อืม ห่วย ย่างไปซื่อๆเนี่ยมันก็กะไว้เลย กล้วยนั่นนะบ่ทันออก ขุดโลดบ่ทันออก
โอ้โห
อืม ยังก็หลายหลายแต่ว่า ลมพี่น้องเอ้ยพวกนั้น เฮิงละบะ อุ้ย
ตัวผู้
ตัวบักใหญ่นะพี่น้อง
ผู้
มีแต่ตัวผู้ ตัวผู้ก็อร่อย
มามา
บ่มีซอสเนาะ
มา
จักเลยเบิดแล้วว่าเกี่ยวโอ้ยแม่กุ๊บเฮาตัวนั้นน่ะ เฮ้ยห้องกุ๊บจิพี่ ออกมาแล้วพี่น้อง เออกระเตะ พอได้กินพี่น้องแม่มาก็บ่เห็นดอก <laughs> ได้หลายตัวเลยประมาณเศร้าตัวเนี่ยพี่น้อง เอาละจ้าซับไผ่กระชิคอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลาเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายเข้าไปเกี่ยวข่าวกันพี่น้องเขาจะลงมาเลย